ประเทศไทย สามสิบเก้า สาขานะจ๊ะอย่างสาวสวยคนนี้นะครับสามารถจะมาร่วมสนุกกับเราด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะกับ SparSha Slimming Center นะคะค่ะรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วแต่ว่าบูธของเราค่ะจะอยู่ในที่ตรงนี้นะคะถึงช่วงเวลาประมาณ
ใช่
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มเท่านั้นค่ะ
สอบถามได้นะครับผมและที่สำคัญนะฮะในวันนี้นะครับถ้าใครอยากจะมีหุ่นสวยผิวพรรณดี
เหมือนน้องคนนี้
กลับเป็นเด็กแบบนี้อีกแล้วแล้วก็เราช่วยได้ Empress นะครับช่วยคุณได้เพราะว่าจะไปช่วยในด้านของการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตของคุณเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นต่อมน้ำเหลืองคุณดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะกับการจัดระบบนะคะในส่วนของกลไกตามร่างกายต่างๆค่ะเพราะฉะนั้นแล้วกับ SparSha Slimming Center นะคะฉลองครบรอบสิบปีสวยเต็มจัดเต็มพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกับพวกเราใหม่ค่ะณช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาบ่ายโมงตรงนะคะกับคุณใหม่สุคนธวา
โอ้ นี่หมายถึงคนมามาท้าเข้าคิวเหรอฮะ
แน่นอน
ว้าวมาเลยดีกว่าครับพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงหกโมงครึ่งนะฮะมาพบกับคนไทยดีๆของทางสปาชาได้นะครับเราอยู่แน่นอนนะครับวันนี้